ครับสวัสดีครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องของการขับเคลื่อนหุ่นยนต์ด้วยมอเตอร์แล้วนะครับ ในกล่องของนักเรียนนะครับมาสเตอร์ลืมบอกไปว่านักเรียนจะมีมอเตอร์อยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัว ตัวที่เป็นสีขาวนี่คือสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแถมมาตัวสำรองตัวนี้เอาไว้สำรองนะครับ เป็นมอเตอร์สีเหลืองๆนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะมีมอเตอร์ในกล่องนั้นหกตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนที่ไปติดต่อรุ่นพี่แล้วปรากฏว่ามอเตอร์อาจจะมีแค่แค่ตัว สี่ตัวที่ติดอยู่หุ่นยนต์ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสำรองนะไว้สำหรับเมื่อหุ่นยนต์เรามีปัญหาในเรื่องของมอเตอร์เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ใช้ตัวมอเตอร์ที่เรามีอยู่นะครับอ่ะต่อไปในเรื่องของ ตัวถัดไปนะครับตัวแผงวงจรจับ การสะท้อนนะครับการจับสะท้อนหรือเรียกอีกหนึ่งว่าเป็นตัว Light Sensor นะครับในในกล่องนักเรียนจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัว นะครับ มีทั้งหมดสามตัวแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดต่อรุ่นพี่แล้วปรากฏมีแค่สองตัวที่ติดอยู่หุ่นยนต์ก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเกิดความเสียหายหรือว่าพังเดี๋ยวมันอาจจะดูว่ามีอะไรสำรองให้ไหมนะครับนักเรียนนักเรียนจะ มาเบิกอะไรสำรองได้นะครับตรงนี้แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมี ครบตามจำนวนหรือเปล่าถ้าเกิดว่านักเรียน ไม่มี light sensor เยอะๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีมีจำกัดเพราะฉะนั้นใครที่ ที่ติดต่อรุ่นพี่นะก็ต้องเช็คก่อนนะว่ากล่องที่เราได้มานะมันมีตัว light sensor ไหมนะอย่างน้อยที่เราจะต้องใช้ก็คือใช้ light sensor สองตัวนะครับอ่ะมาดูในเรื่องของการทำงานนะครับ ตัว light sensor เนี่ยเราจะสังเกตดูว่ามันจะมีไฟสอง สองดวงด้วยกันนะครับ ทั้งสอง สองดวงเนี่ยนะครับมันจะ หลักการทำงานก็คือจะยิง จะยิงแสงออกไป นะมันจะทำงานคล้ายๆกับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับอย่างอย่างตัวรีโมทคอนโทรลที่นักเรียนใช้ กับทีวีใช้กับ air condition เนี่ยนะครับนักเรียนกดปุ่มลงไปสมมติจะกดปุ่ม switch on switch off เนี่ยนะครับ ตัวรีโมทที่นักเรียนกดเข้าไปเนี่ยหรือว่ากดเปลี่ยนช่องกันแล้วแต่นะครับสมมติว่าสมมติรีโมททีวีเนี่ยนักเรียนกดเปลี่ยนช่องมันจะยิงแสงออกไป ซึ่งตัวทีวีหรือตัวตัว Air Condition ของเรามันจะมีตัวรับแสงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อยิงออกไปมันก็จะรับแสง นักเรียนมองไม่เห็นแสงหรอกแสงที่เรากดออกไปนะมองไม่เห็นตัวตัว Light Sensor ก็เหมือนกันมันจะมียิงแสงออกไปตัวหนึ่งนะครับพอยิงแสงออกไปเนี่ยเรียกตัวนี้อินฟราเรด แอล อี ดี มันยิงแสงออกไปปุ๊บนะไปกระทบกับวัตถุแล้ววัตถุนั้นก็จะสะท้อนกลับมา หลอดไฟดวงที่สองก็จะเป็นหลอดใช้สำหรับเป็น Photo Transistor ก็หมายความว่าเป็นตัวรับภาพหรือว่ารับแสงสะท้อนเข้ามานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลอดไฟอยู่ตรงนี้สองหลอด นะครับตัวหนึ่งใช้สำหรับยิงตัวหนึ่งใช้สำหรับรับแสงนะครับอ่ะมาดูการทำงาน การติดตั้งนะครับ ในการติดตั้ง ลักษณะนะใต้หุ่นยนต์นะครับตรงนี้คือเขาติดตั้งไว้ให้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนนักเรียนลองดูว่า ระยะห่างของตัว Light Sensor ที่นักเรียนจะติดเนี่ยขึ้นอยู่ที่วัตถุที่นักเรียนจะไปเดิน นะครับสมมติว่า ให้เดินตามเส้นอย่างเงี้ยเกิดเส้นที่เราจะไปเดินมันใหญ่ นักเรียนก็ต้องเอาระยะห่างออกไปหรือเส้นมันอาจจะเล็กนักเรียนก็ต้องต่อ ให้มันระยะแคบเข้ามานะเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่ ปัจจัยของโจทย์ในการทำงานของหุ่นยนต์นะว่าว่าเราจะต่อเนี่ยระยะห่างหรือว่าระยะใกล้ขึ้นอยู่ที่ที่โจทย์ ที่เราจะทำงานนะครับอ่ะต่อไป สมมติต่อแล้วนะครับหลักการต่อ การที่หุ่นยนต์จะเสถียรที่สุด นะจะเสถียรที่สุดเขาบอกว่า ความสูงจากพื้น ไม่ควรเกินหนึ่งเซนติเมตร นะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเสมอไปนะครับนั่นอาจจะจะให้มันมันน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรก็ได้หรือให้มันมากกว่าหนึ่งเซนติเมตรก็ได้ขึ้นอยู่กับ กับสีของวัตถุที่เรียนจะไปจับแสงสะท้อนนะครับแต่การทำงานที่เขาบอกว่ามันเสถียรที่สุดก็คือให้ให้สูงจากพื้นไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรนะครับอ่ะมาดู ทุกครั้งที่เราจะทำงาน นะครับทุกครั้งที่เราจะทำงานในส่วนของหุ่นยนต์นั้น เราจะต้องทำการ วัดค่าแสงก่อน นะครับแสงที่มันจะ ทำงานได้เป็นเป็นพื้นฐานจริงๆก็คือสีขาวกับสีดำ นะครับอ่ะมาดูเรื่องของการที่เราจะเขียนโปรแกรมในการวัดค่าแสง นะครับมาดูนะครับการวัดค่าแสง โปรแกรมนะครับโปรแกรม set text size อันนี้เราต้องการดูตัวอักษรให้มันมันใหญ่ขึ้นนะครับใส่ขนาดเป็นสามเท่า จี แอล ซี ดี mode ก็คือให้เป็นสามก็ก็แล้วแต่นักเรียนว่าอยากจะให้ให้มันแสดงหน้าจอแบบไหนไม่ไม่จำเป็นต้องต้อง set text size ก็ได้เรามาเริ่มที่ void loop เลยก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ จี แอล ซี ดี ศูนย์ ศูนย์ L เท่ากับ L นี่หมายความว่า ค่าแสงที่อยู่ด้านซ้ายมือ นะครับค่าแสงของ Light Sensor ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับต้องการอยากแสดง ตัวเลขออกมาว่าวัดค่าแสงของด้านซ้ายมือได้เท่าไหร่คำสั่งของการใช้ นะครับ ก็คือ Analog ทำไมต้อง Analog เมื่อพูดไปแล้วว่าการการที่เราจะใช้อุปกรณ์ของหุ่นยนต์มันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือลักษณะที่เป็นดิจิตอลกับลักษณะที่เป็นอนาล็อก ดิจิตอลก็คือมีค่าศูนย์กับหนึ่งอย่างเช่นปุ่มสวิตช์อย่างเงี้ยจะมีค่าเป็นศูนย์กับหนึ่งส่วนการวัดค่าแสง มันจะรับค่าแสงได้ตั้งแต่ตั้งแต่อาจจะเป็นลบก็ได้นะไล่ไปเรื่อยๆนะครับคือตัวเลขขึ้นอยู่ที่ที่เราจะใส่อย่างเช่นตรงนี้เราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ ดี เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ก็จะต้องไม่เกินค่าแสงต้องไม่เกินลบสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดไปจนถึงสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดนะแต่ค่าแสงมันคงไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับ อนาล็อก วงเล็บห้านั่นหมายความว่า Light Sensor ต่ออยู่ที่พอร์ตที่ห้า Light Sensor ด้านซ้ายต่อที่พอร์ตที่ห้า นะครับ จี แอล ซี ดี หนึ่ง ศูนย์ R เท่ากับ comma analog สี่นั่นหมายความว่า Light Sensor ด้านขวาต่ออยู่ที่พอร์ตที่สี่ ทีนี้เมื่อเราต้องการจะวัดค่าแสงนะครับสมมติว่าเราจะวัดค่าแสง เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างของของกระดาษในการวัดค่าแสงให้ดูนะครับ เราจะทำการวัดค่าแสงนะครับในกระดาษที่ที่มาสเตอร์จะให้ดูเนี่ยนะครับอันนี้มันจะวัดค่าแสงสีดำกับสีขาวนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้จะให้ดูนะครับว่า เราจะวัดค่าแสงสมมติว่าเราจะวัดสีสีดำนะครับนักเรียนก็เอาเอาตัว light sensor เนี่ยทาบเข้าไปตรงสีดำก่อนนะครับคาบเข้าไปตรงสีดำ ดูว่า ด้านซ้ายกับด้านขวามีค่าเท่าไหร่นักเรียนจดเอาไว้ หลังจากนั้นก็เอามาทาบสีขาว พอทาบสีขาวแล้วก็ จดเอาไว้ว่าด้านซ้ายมีค่าเท่าไหร่ด้านขวามีค่าเท่าไหร่อันนี้ในการวัดค่าแสงนะครับเป็นการทบทวนนะนักเรียนเรียนมาแล้วในส่วนของม สี่ นะว่าวัดค่าแสงยังไงอันนี้มาทบทวนในเรื่องของโปรแกรมให้ดูว่าเราจะทำการวัดค่าแสงยังไง เมื่อเราทำการวัดค่าแสงเสร็จแล้วตอนนี้วิธีการคิดคำนวณค่าแสงนะครับสมมติเราวัดด้าน ด้านซ้ายนักเรียนก็จดเอาไว้ว่า วัดสีขาวได้เท่าไหร่ของด้านซ้าย วัดสีดำได้เท่าไหร่ของด้านซ้ายจับบวกกัน แล้วหารสอง เสร็จแล้วเอาค่าประมาณการ สมมติมันหารแล้วเนี่ยสมมติว่าอาจจะหารได้เป็น ห้าร้อย สิบจุดห้าจุดหก จุดอะไรก็แล้วแต่นักเรียนปัดเป็นจำนวนเต็ม อาจจะปัดขึ้นหรือปัดลงก็ได้ สมมตินักเรียนได้เป็นห้าร้อย สิบจุดห้าอาจจะเป็นห้าร้อยสิบเอ็ดก็ได้ นะครับ ทีนี้เวลาไปทำงานก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อหุ่นยนต์วิ่งแล้วเนี่ยมันอาจจะจับ จับเส้นไม่เสถียรจับสีขาวไม่เสถียรจับสีดำไม่เสถียรอย่างเช่นตัวถัดมาด้านขวาด้านขวาเหมือนกันวัดสีขาวได้เท่าไหร่ บวกกับสีดำได้เท่าไหร่บวกกันและหารสอง นะครับยกตัวอย่างอันนี้ให้ให้ดูนะว่าสมมติว่าเขาได้เป็นห้าร้อยสิบกับห้าร้อยห้า นะครับ เมื่อนักเรียนเอาไปปล่อย กับวัตถุที่เป็นสีนะครับสมมติวิ่งแล้วเนี่ยมันไม่เสถียรนักเรียนอาจจะปรับค่าตัวเลขขึ้นหรือปรับค่าตัวเลขลงก็ได้แล้วแต่นะครับอาจจะเป็น ห้าร้อยสี่หรือเป็นห้าร้อยหกก็ได้ นะครับขึ้นอยู่ที่ที่เราจะจะปรับนะครับอยู่ที่ว่าหุ่นยนต์ของเราจะเสถียรหรือไม่เสถียรอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของโปรแกรมในการวัดค่าแสง อย่าลืมทุกครั้งที่จะใช้ Light Sensor ในการจับวัตถุ นักเรียนจะต้องทำการวัดค่าแสงตลอดเวลาอันนี้คือโปรแกรมอันนี้จำไว้เลยนะโปรแกรมนี้นักเรียน memory ไว้เลยว่าทุกครั้งจะต้องเขียนโปรแกรมนี้ทำการวัดค่าแสงก่อนนะครับ อ่ะต่อไปอันนี้คือหลักการของมันนะครับวัดสีดำ สีดำด้านซ้ายได้เท่าไหร่ด้านขวาได้เท่าไหร่สีขาวด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่หลังจากนั้นก็เอาเอา L นี่บวกกันก็คือเซนเอ่อ light sensor ด้านซ้ายบวกกันและหารสอง light sensor ด้านขวา บวกกันและหารสอง นะครับก็จะได้เป็นค่าประมาณการ ต่อไป นะครับเงื่อนไขในการที่จะขับเคลื่อนนะครับสมมุติว่า มาสเตอร์ตั้งเงื่อนไขไว้ว่าเจอสีดำทั้งสองทั้งสองข้างหมายความว่าหุ่นยนต์วิ่งไปแล้ว light sensor ทั้งสองข้างเจอสีดำให้มันหยุด ดูโปรแกรมนะครับดูโปรแกรมอันนี้ดูที่ที่ main setup นะครับตัวตัว void setup ของเรานะครับ โอเคนี้ไว้สำหรับป้องกันหุ่นในการเคลื่อนที่ จี แอล ซี ดี clear ทำการเคลียร์หน้าจอไป นะครับ เอฟ ดี ห้าสิบ วิ่งตรงไปห้าสิบเก้า แล้ว Y คำสั่ง while เราเรียนมาแล้วนะครับคำสั่ง while คือการวนรอบอ่าทำไมเราไม่ใช้ที่ void loop ล่ะก็เพราะว่าเราต้องการให้มันจบ เราก็เลยไม่ไปเขียนโปรแกรมที่ void loop การไปเขียนที่ void loop นั้นจะเป็นการเขียนโปรแกรมโดยวนไปแบบไม่รู้จบนะครับแต่ตรงนี้เราเราต้องการให้มันจบ นะครับเราตรวจสอบว่า while analog วงเล็บห้าตรวจสอบว่าตัว light sensor ที่อยู่ที่พอร์ตที่ห้า มากกว่าห้าร้อยสิบไหม ถ้ามากกว่าห้าร้อยสิบให้มันหยุด นะครับอันนี้เป็นการเช็คแค่ แค่ light sensor ด้านเดียว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเช็คทั้งสองตัวก็ต้องเป็น analog ทั้งสองตัวนะครับก็คือใช้ตรวจสอบทั้ง light sensor แล้วก็ทั้งทั้ง ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับในการทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็สั่งให้มันหยุด นะครับหลังจากนั้นก็จบโปรแกรมนะครับต่อไปรูปแบบการเคลื่อนที่อย่างง่ายนะครับ การเคลื่อนที่อย่างง่ายนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับคือหุ่นยนต์เดินตามเส้น นะครับ กรณีที่หนึ่งเลยพอมันมันมันครอบเส้นไปนะครับดูตรงนี้นะครับหุ่นยนต์ครอบเส้นไป light sensor อยู่ระหว่าง สีดำนะครับก็คืออยู่พื้นขาวอยู่ ตรวจสอบว่า if L มากกว่าสองร้อยห้าสิบ ตรวจสอบว่า เรายกตัวอย่างนะอันนี้โปรแกรมเขายกตัวอย่างว่า light sensor light sensor วัดค่าเฉลี่ยแล้ว เอาบวกกันทั้งสองค่าเนี่ยหารหารด้วยสองแล้วเนี่ยอันนี้โปรแกรมนี้เขาบอกว่า สองร้อยห้าสิบนักเรียนอาจจะได้เป็นสามร้อยก็ได้นะขึ้นอยู่ที่ที่ ที่ left sensor ของนักเรียนหรือว่าตัว right sensor ที่ด้านซ้ายของนักเรียนนะว่า วัดได้เท่าไหร่หารสองแล้วได้เท่าไหร่อันนี้ยกตัวอย่างว่า เขาหารสองแล้วได้เป็นสองร้อยห้าสิบ and R R ก็คือ light sensor ด้านขวามากกว่าสองร้อยห้าสิบ ของนักเรียนอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ด้านซ้ายกับด้านขวาอาจจะไม่เท่ากันก็ได้อันนี้เขายกตัวอย่างว่า พื้นขาว light sensor ด้านซ้ายกับ light sensor ด้านขวาวัดค่าแล้วหารสองได้เท่ากันนะนักเรียนอาจจะไม่เท่ากันนะอันนี้หมายความว่ามันครอบอยู่เส้นสีขาวอยู่ให้มันเดินตรงไปเรื่อยๆกับ เอฟ ดี หกสิบ นักเรียนอาจจะเป็น เอฟ ดี หนึ่งร้อยก็ได้แล้วแต่อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งคือหุ่นยนต์มันครอบสีดำอยู่ ต่อไป เมื่อหุ่นยนต์มันวิ่งไปมันอาจจะเกิดกรณีอย่างนี้ ด้านซ้ายไปทับเส้นสีดำ เมื่อด้านซ้ายไปทับเส้นสีดำทำไงล่ะเราก็ต้องปรับ ให้มันเลี้ยวซ้ายออกมาเพื่อจะให้มันครอบเส้นสีดำเอาไว้นะครับแสดงว่าตอนนี้หุ่นยนต์กำลังจะหลุดออกจากเส้น เราก็ทำการตรวจสอบว่า if L น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ light sensor ด้านซ้ายเป็นไง น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบสีดำก็ต้องน้อยกว่าสีขาวนะครับ and R มากกว่าสองร้อยห้าสิบหมายความว่า light sensor ด้านขวา มันอยู่พื้นสีขาว นะครับทำไงก็สั่งให้มัน เอส แอล เข้ามาเลี้ยวขวาเข้ามาไอ้เลี้ยวซ้ายกลับมานะครับให้มันมาอยู่ที่ ตำแหน่งแบบนี้ นะครับ โอเคนี่คือเงื่อนไขถัดมาต่อไปเงื่อนไขถัดไปนะครับ light sensor ด้านขวาอาจจะมาทับเส้นสีดำแบบนี้ เราจะทำยังไงให้ให้หุ่นยนต์มันกลับไปครอบเหมือนเดิมนั่นเองก็ต้องให้มันเลี้ยวขวาออกไป การตรวจสอบก็คือ if L มากกว่าสองร้อยห้าสิบหมายความว่า light sensor ด้านซ้าย อยู่พื้นสีขาวอยู่ and R น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบนั่นหมายความว่า light sensor ด้านขวามันทับเส้นสีดำทำไงก็สั่งให้มันเลี้ยวขวาก็ เอส อาร์ หกสิบ ต่อไป อาจจะเกิดกรณีอย่างนี้นะครับขึ้นอยู่ที่โจทย์นะครับถ้าสมมติว่ามันมีเส้นอย่างเงี้ยเส้นตัดอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่ที่โจทย์ว่าเมื่อเจอเส้นตัด อย่างนี้ต้องการให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า หรือเส้นตัดแล้วให้มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขนะแต่อันนี้เงื่อนไข ของมาสเตอร์ยกตัวอย่างว่าเมื่อเจอเส้นตัดแล้วให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า เราจะทำยังไง if L มากกว่า สองร้อยห้าสิบ and R น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เราจะตรวจสอบด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ นะเมื่อตรวจสอบด้านใดหรือจะตรวจสอบทั้งสองค่าก็ได้ทั้งทั้ง light sensor ด้านซ้ายก็ได้ light sensor ด้านขวาก็ได้แต่อันนี้เราตรวจสอบว่า light sensor ด้านขวามันทับเส้นสีดำทำไงก็ให้มันตรงไป แต่ตรงนี้เป็นไงถ้าเราใช้เงื่อนไขแบบนี้ บางที การทำงานของหุ่นยนต์อาจจะไม่เสถียรก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเราเช็คแค่แค่ค่าเดียวมันอาจจะไม่เดินตรงไปข้างหน้าก็ได้นะครับอ่ะต่อไปนี่คือเงื่อนไขถัดมา อ่ะต่อไปหลังจากที่เรียนได้เรียนรู้เรื่องของ การแท็กเส้นแล้วและก็เงื่อนไขในการทำงานของ หุ่นยนต์แล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เวลาแท็กเส้นนะครับกรณีที่หนึ่งอันนี้มาสเตอร์ทวนนะกรณีที่หนึ่งคือหุ่นยนต์เดินปกติ ก็คือเดินคล่อมเส้นอยู่ กรณีที่สอง light sensor ด้านซ้าย ทับสีดำเราก็ต้องทำการเลี้ยวซ้ายกลับมา กรณีถัดมา มันจะตกมาทางด้านซ้ายนั่นแสดงว่า light sensor ด้านขวาทับเส้นสีดำก็ต้องสั่งให้มันเลี้ยวขวาไป กรณีถัดมาถ้าเป็นเงื่อนไขทางแยกให้เดินตรงอันนี้มันมันขึ้นอยู่ที่โจทย์นะ อาจจะเจอทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายก็ได้อยู่ที่โจทย์ อาจจะเจอทางแยกแล้วเลี้ยวขวาก็ได้อยู่ที่โจทย์นะครับแต่ตรงนี้โจทย์ตรงนี้บอกว่าเจอทางแยกแล้วให้มันเดินตรงไปข้างหน้านะครับอ่ะต่อไปแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนได้ฝึกทำแล้วก็ส่งเข้ามานะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่ง นะครับให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นตรงนี้ นะครับเดินไปเรื่อยๆไม่รู้จบ นะครับเดินวนไปเรื่อยๆตรงนี้ไม่รู้จบนะให้มันวิ่งไปเรื่อยๆอันนี้คือ งานชิ้นที่หนึ่ง ของการทำ Light Sensor นะครับต่อไป อันนี้คือเฉลยไม่เฉลยให้นะข้ามไปนะครับต่อไปสนามถัดมา ให้มันวิ่งไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไม่รู้จบแต่มันมีทางแยกนะทางแยกมาสเตอร์อธิบายเงื่อนไขไปแล้วว่าเจอทางแยกให้เดินตรงไปข้างหน้าเนี่ย นะครับ อันนี้งานที่สอง นะครับมีเฉลยก็ไม่ให้ดู นะครับอ่ะต่อไป งานที่สาม ตอนนี้เจอทางแยกแล้วเลี้ยวขวา นะครับเจอทางแยกแล้วเลี้ยวขวาให้มันวิ่งไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับวิ่งไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับวิ่งไปไม่รู้จบ นะครับ แต่วิ่งเจอทางแยกเลยเลี้ยวขวานะต่อไปอันนี้เฉลยไม่ไม่ให้เฉลยนะครับ อ่ะตอนนี้งานเรามี ให้นักเรียนได้ได้สามงานนะครับสำหรับในในเรื่องของการใช้ตัว Light Sensor ให้นักเรียนได้ฝึกทำอันนี้คืองานที่สามนะครับ งานที่ สอง งานที่หนึ่ง นะครับให้นักเรียนได้ไปฝึกทำนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำ Light Sensor นักเรียนอย่าลืมว่าตัว Light Sensor ตรงนี้เราจะ มีอยู่ในซองนั้นอยู่สามตัวแต่ถ้าเกิดนักเรียน มีอยู่สองตัวก็ใช้ใช้เท่าที่นักเรียนมีอยู่นะถ้านักเรียนไปติดต่อรุ่นพี่นะครับเพราะฉะนั้นงานทั้งหมดที่มีให้ทำในวันนี้ก็ให้นักเรียนได้ได้ได้ไปฝึกทำแล้วก็ได้ส่งเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของการ ทำ Light Sensor หรือการใช้ Light Sensor ของหุ่นยนต์ในการทำงานขับเคลื่อน นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่านักเรียนจะได้ไปทบทวนแล้วก็ได้ไปฝึกทำนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ